จ้า แม่น้อยแม่ใหญ่ก็มาถึงบ้านละ เดี๋ยวแม่ใหญ่จะล้างเห็ดบ้านแล้วค่ะ แม่ใหญ่กำลังปัดเศษดิน เศษหญ้าติดมาด้วย
ติดมา
ปัดออกก่อนค่ะ ต้องปัดออกก่อนแล้วก็จะได้ล้าง ล้างง่ายๆหน่อย จ้ะ ได้มาเกือบเต็มกระต้า
ดีใจอะ
เกือบเต็มกระต้าเลยจ้ะ
ภูมิใจขนาดเลย
ใจเขาก็ น้องออนเขาไม่กินเยอะเขากินไม่มาก เขาก็เลย ให้เพื่อนไปเอาให้ เขารักนั่นแหละเขาถึงให้อะเนาะ
รักมากเลย เลือกคนให้ด้วย
เลือกคนให้ ปีที่แล้วนี่ขึ้นเยอะแต่ปีนี้ไม่ค่อยขึ้น
ปีที่แล้วขึ้นเป็น 10 ถัง
10
ถังปูนใหญ่ๆเออ
ถังแล้วเขาบอก มันเพราะว่าเขาขุดเอาไปทั้งเง่ามันก็เลยตรงที่เก่าไม่เกิดเลยคือมาเกิดที่ใหม่ นี่จ้ะ ดอกใหญ่ยาวมากเลยค่ะ เนี่ย ดูใต้ดอกเป็นเหมือนเห็ดปวกบ้านเราค่ะ เหมือนเห็ดปวกบ้านเฮาจ้า เนี่ย แต่แข็ง แข็งกว่าหนากว่าเหนียวกว่า เห็ดราชินีเห็ด นี่จ้า ปัดขี้ดินขี้หญ้าออก ตั้งชื่อเห็ดปวก เห็ดปวกก่อสะบอ <laughs> แม่นบ่พี่น้อง รสชาติกะยำกรุบๆ เหนียวเหนียว
คือพวกมันเฮาน่ะ
เหนียวเหนียว จ้า นี่จ้ะ ดอกเท่านิ้วมือเลย เบิ่งดูจ้ะ เท่านิ้วมือเลย ปัดฝุ่น ปัดฝุ่น ปัดขี้เศษขี้ดินค่ะ ดอกใหญ่จังเนาะแม่ใหญ่
ดอกใหญ่ดีจัง เบิ่งขา ใหญ่กว่านิ้วมือ เอาเท่านิ้วมือ
ใหญ่ยาว
ใหญ่ยาว
ใหญ่ยาวจ้ะ
สิลอง เดี๋ยวแม่สิลองดองเบิ่ง คั้นส้ม
นี่จ้ะ ใกล้แล้ว ใกล้เสร็จละ ใกล้เสร็จแล้ว
คั้นส้มคือเห็ดปวกบ้านเฮา
ปัดฝุ่น ปัดเศษดินออก นี่จ้ะ อย่างเท่านี้ เงาเดียวนะจ้า เงาเดียว แล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ใหญ่ก็จะไปล้าง แม่ใหญ่จะล้างเห็ด
จะล้างเห็ดดอกใหญ่
ล้างด้วยน้ำอุ่นใช่ไหมนะแม่ใหญ่
จ้า ล้างด้วยน้ำอุ่น
ล้างไว้ๆ
อุ่นนิด
ปัดเสร็จแล้วก็ล้าง
สะอาดแล้วล่ะ สะอาดมากเลยค่ะ
ปัดฝุ่น ปัดเศษดินออกแล้วสะอาด
เศษดินออกแล้ว สะอาด
แล้วก็
ลูบๆ สักหน่อย
ล้างสักสามน้ำเนาะ
โอ้ ล้างสักสามน้ำ
กินก็มันจะได้ไม่มีเศษดินเศษอะไร กินอย่างอร่อยค่ะ
ดีจังเลย
ทำต้มยำกินเนาะ
ต้มยำ
โอ้ ดู มันกี่เซน
โอ้ ต้มยำ
นี่ อ่ะ อันนั้นสวย โอ้ สวยมากเลยค่ะ
สวย
น่ะ
เอ้ย
ขาวจ้อง
ยิ่งใหญ่ใหญ่
อ๋อ
ยิ่งดอกใหญ่
เต็มกะละมังเลยจ้า เต็มจุ้มกุ้ม
เต็มจุ้มกุ้มเลยจ้ะ
เต็มจุ้มกุ้มเลย
เอาเงี้ย
อาหาร เฮ็ดอาหารได้หลายเวลาจ้ะ เดี๋ยวเมนูอะไรจะได้ทำให้พี่น้องได้ชมนะคะ
คลิปต่อไปค่ะ
คลิปต่อไป ล้างน้ำที่สามแล้วจ้า สะอาดละ เกือบจะเกลี้ยงแล้วค่ะ เดี๋ยวล้างอีกสักน้ำ จ้าวิธีล้างเห็ด นะคะเห็ดดำ แม่น้อยจะเปิดน้ำใส่แรงๆเลย ใส่ตรง ใต้ดอก นะคะสะอาด สะอาดมากเลยสะอาดสุดๆนี่จ้ะ เกลี้ยง นะคะใต้ดอกก็เกลี้ยง นะคะ เปิดน้ำใส่แรงๆเลย แล้วก็ปัดแล้วล่ะ ปัดฝุ่นออกละปัดเศษ ดินออกละก็เหลือมากนิดหน่อยก็นี่แหละเปิดน้ำใส่ แรงๆไปเลย นะจ๊ะ ล้างเสร็จแล้วจ้าแห้งแล้วพึ่งไว้เบิดคืนจ้ะ เนี่ย นี่กับนี่ เดี๋ยวแม่น้อยที่ลงชั่งกิโลมันก่อนได้เท่าไหร่จะลงชั่งกิโลดู ดอกใหญ่ๆนะคะ ได้เท่าไหร่ โลครึ่งละ ถุงนี้ได้เท่าไหร่ เท่าไหร่เนี่ย2 โลครึ่ง2 โล 6 ขีดทางกระมัง นี่ค่ะกระมังนี่ก็2 ขีด แม่ใหญ่จะทำจะดองดูจะทำส้มเห็ดนะจ้า พี่น้องจ๋า ผู้ใดบอก ผู้ใดเฮ็ดส้มเห็ด เป็นบอกสูตรมาได้ด้วยจ้า บอกสูตรมาได้ ครับแม่น้อยก็ที่ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก็เลยจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้า